แวะมาคุยเรื่องหนี้สินกันบ้างค่ะ หลังจากที่ครูไม่ได้ออกมาตอบคำถามคนเป็นเวลาหลายเดือนนะคะ เนื่องจากมัวแต่เอาเวลาไปยุ่งกับเรื่องหมาหมาแมวแมว เรื่องฟ้องร้อง เรื่องปัญญาอ่อน เรื่องแซะกันไปแซะกันมานะคะ และก็รู้สึกว่าตัวเองขาดสติปัญญาไปในช่วงหนึ่ง กลับไปนั่งใคร่ครวญกับตัวเองแล้วกลับมาแล้วค่ะ กลับมาตอบคำถามทุกคนจากประสบการณ์ตรงนะคะอ่ะมีคนถามมาว่าเราจะใช้ธรรมะจัดการกับหนี้สินอย่างไร เมื่อมันขัดแย้งกัน ธรรมะบอกให้เราปล่อยวางค่ะ ในขณะที่หนี้สินคือปัจจัยประจำวันที่เราต้องมี หรือเรามีรายได้ไม่พอ มันต้องเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน อ้าว แล้วจะเอาธรรมะมาจัดการอย่างไร จริงๆครูมีหลายๆคลิปที่ครูด่าคนที่ถามคำถามแบบนี้ไปเยอะนะ แต่คลิปนี้ครูไม่ได้มาด่าค่ะ แต่ครูกำลังจะให้สติคุณแบบนี้ ธรรมะกับหนี้สินจัดการกันได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าหากคุณมีธรรมะเมื่อไหร่หนี้สินคุณจะหมดไปทันที คุณเชื่อไหม เชื่อเถอะ มันคือความจริง เพราะครูคือคนหนึ่ง ครูเป็นคนหนึ่งที่มีหนี้สินท่วมหัว เป็นหนี้นอกระบบ และธรรมะทำให้ครูตื่นรู้ค่ะ ในการจัดการบริหารเงินรายได้ และการลงทุนจ้ะ อ่ะ เรามาเริ่มอย่างนี้นะ ธรรมะคือการปล่อยวางนี่ ถ้าคุณเข้าใจแบบนี้ คุณเข้าใจผิดนะคะคำว่าปล่อยวางคือการไม่เอนเอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งมากเกินไปค่ะ อยู่กับความสมเหตุสมผลและปัจจัยประจำวัน ประจำวันหมายความว่าขณะที่เราหายใจนั่นแหละ ไม่ยึดติดแม้แต่ชั่วโมงที่แล้ว ไม่ยึดกระวนกระวายกับชั่วโมงต่อไป หมายความว่าเรารู้สัมมาสติของเราทุกๆย่างก้าวนั่นเองนะคะ ทีนี้แล้วธรรมะบอกให้เราปล่อยวาง มันจะวางได้ยังไงในเมื่อปัจจัยรายวันยังคงต้องใช้ ถ้าคุณเข้าใจคำว่าธรรมะ ธรรมะคือปัญญา ธรรมะที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนั้นสอนให้เราเห็นปัจจัยความทุกข์นะคะ เมื่อเราเห็นปัจจัยของการที่จะสร้างความทุกข์ เราก็ดับมันเสีย มันจะไม่เกิดทุกข์ พอเราเข้าใจสิ่งนี้ได้ เราจึงจะเกิดปัญญา แล้วเราจะมีปัญญาได้อย่างไรล่ะ เราก็กลับมาที่สมาธินะคะ กลับมาที่สมาธิ เมื่อเรามีสมาธิเราจะมีปัญญา และวิธีการจะมีปัญญาก็ต้องมีสมาธิ และจะมีสมาธิได้ต้องทำยังไงคะ ก็ต้องฝึกสมาธิ เพราะการฝึกสมาธิคือการจดจ่ออยู่กับขณะปัจจุบันค่ะ ไม่ตื่นตูม ไม่กระวนกระวาย ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่เอนเอียงไปไหน และการที่เราฝึกสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอๆ เรียกว่าวินัยค่ะ ไอ้วินัยตัวนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการบริหารชีวิตและปัจจัยค่ะ เช่น ถ้าคุณเป็นคนมีวินัยจากการนั่งสมาธิเสมอๆ คุณเริ่มจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างได้อย่างยาวนาน คุณจะเริ่มกลับมาเห็นและเริ่มมีปัญญาเห็นปัญหาของคุณค่ะ ปัญหานั้นไม่ว่าจะเป็นสภาวะหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวอะไรใด ๆ ก็ตาม มันเกิดจากสิ่งเดียวคือเราไม่มีสติในการมองมัน เพราะเราไม่มีปัญญาในการแก้มัน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นกลับมามีสติ เมื่อมีสติจะเกิดปัญญา ปัญญาจะทำให้เราเห็นว่าเรามีความสามารถในการบริหารจัดการเงินหรือไม่อะค่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อเราไม่มีสติไม่มีปัญญา เราเลยมีความสามารถในการหาเงินได้น้อย และอีกการหาเงินได้น้อยนั้น มันเลยทำให้ปัจจัยรายวัน รายได้กับรายจ่ายไม่ balance พอมันไม่ balance หนี้สินเลยเกิดขึ้น หรือเมื่อคุณไม่มีสติไม่มีปัญญา มีแต่กิเลส มีแต่ความโง่เขลา ความโง่เขลากิเลสเหล่านั้นเลยทำให้คุณมีอัตตาที่อยากได้อยากมีเกินความจำเป็น หรือเกินความสามารถนั่นเอง คุณไม่มีปัญญาในการตื่นรู้ความจำเป็นของชีวิต วันนี้ถ้าคุณกลับมาดับที่ทุกข์หรือมาสร้างสติด้วยการมีสมาธิ คุณจะเห็นว่าสิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ จริงๆแล้วมันแค่นั้นหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องได้มาหรือเปล่า ได้มาแล้วมันคุ้มกับการได้มาหรือไม่ หากคุณเอาปัญญาไปพินิจพิจารณาสิ่งที่อยากได้อยากมี คุณจะไม่อยากได้อยากมีเกินความจำเป็นหนี้สินจะหมดไปค่ะ ถัดมาแล้วถ้าเป็นหนี้ไปแล้วล่ะ จะใช้ปัญญากับมันยังไง แล้ววิธีแรกในการแก้ไขก็คือ ยอมรับว่าเป็นหนี้ค่ะ ลดหัวโขน ลดอีโก้ ลดความหน้าบางออก ไม่ต้องกลัวเสียหน้า ไม่ต้องกลัวเสียศักดิ์ศรี ไม่ต้องอายใคร ยอมรับค่ะว่าฉันเป็นหนี้ และไปเจรจากับทุกคนตามสัจจะความจริงค่ะ ว่าฉันมีความสามารถแค่นี้ ฉันสามารถชำระได้แค่ไหน และฉันจะตั้งใจขยายสถานรายได้อย่างไร เพื่อมีรายได้มากขึ้น ในการชำระหนี้มากขึ้น สิ่งแรกเมื่อคุณเป็นหนี้แล้ว และคุณอยากจะหมดหนี้ คือการยอมรับว่าเป็นหนี้ ลดอีโก้ลง ลดเกียรติยศของคุณลง ลดความหน้าบางของคุณลง ลดสังคมของคุณลง สิ่งเหล่านั้น อายข้างบ้าน กลัวคนนั้นนินทา สิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้คุณหมดหนี้ค่ะ มีแต่จะทำให้คุณเป็นหนี้มากขึ้น เพราะคุณกลัวเสียหน้า เมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าคุณเป็นหนี้และคุณอยากหมดหนี้ สิ่งแรกที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนหรือธรรมะสอนก็คือ ยอมรับความจริง เมื่อเราผิดพลาดไปแล้วยอมรับมันเสีย เพื่อที่จะเอาการยอมรับนั้นมาพินิจพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัญญา แล้วแก้มันเสีย เมื่อคุณแก้มันได้ คุณจะไม่กลับมาจุดเดิมของการเป็นหนี้ค่ะ คุณจะไม่อีโก้สูง คุณจะไม่อยากได้อยากมีเกินความจำเป็น และคุณจะเอาเวลาไปโฟกัสความสามารถในการสร้างรายได้ที่มากขึ้น นั่นไงคะ ธรรมะใช้กับชีวิตประจำวัน ธรรมะจัดการหนี้สินได้จากการสร้างวินัย วินัยสร้างจากการนั่งสมาธิ เมื่อมีสมาธิแกนสมองนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะ สมองที่ได้รับการนั่งสมาธิอยู่สม่ำเสมอ จะมีคลื่นความถี่ที่ดีกว่านะคะ และเซลล์สมองจะหนากว่า ส่วนคนที่ใช้แต่อารมณ์อารมณ์อารมณ์ไม่จดจ่อกับอะไรเลย ตื่นตูมไปกับทุกเรื่อง จะกลายเป็นคนที่มีเซลล์สมองบางค่ะ คนกลุ่มนี้จะโง่เขลาลงไปเรื่อยๆ เพราะเขาจะใช้สมองส่วนหลังที่เป็นเรียกว่าอารมณ์มากกว่าสมองส่วนหน้าที่เรียกว่าเหตุผล พอมันใช้ไม่ balance ปุ๊บ สมองแห่งปัญญาเลยโง่เขลาลงจ้ะ นี่คือที่มาของการนำธรรมะมาจัดการกับหนี้สินได้อย่างไร กลับไปที่โฟกัสลมหายใจ ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยธรรมชาติ ยอมรับแบบตัดหัวโขนตัวเองออก ยอมรับ พิจารณา ใคร่ครวญ แล้วเนสหรือจัดการซิว่าอะไรควรจัดการก่อน อะไรควรจัดการหลัง อะไรควรเจรจา อย่าอายเมื่อคุณต้องเจรจา เจรจาด้วยสัจจะความจริงจากความสามารถที่ทำได้จริง แล้วมันจะดีขึ้นจากการยอมรับความจริง แล้วเผชิญหน้ากับมันด้วยเหตุและผล ด้วยสัมมาสติ ด้วยการตั้งใจจริง เมื่อคุณพินิจพิจารณาความสามารถรายได้และกับเจ้าหนี้ได้แล้ว จงกลับมาตั้งใจใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองวางแผนไว้ และเชื่อเถอะค่ะ เจ้าหนี้ไม่ได้อยากได้ชีวิตเราหรอก เจ้าหนี้เขาอยากได้เงินคืน ถ้าเมื่อเราให้สัจจะวาจาเขาแล้ว จงกลับมาตั้งใจทำสิ่งที่พูดเอ่ยวาจาไป และมันจะเกิดรายได้จ้ะ รายได้นั้นจะนำไปจัดการหนี้สิน และหนี้สินเหล่านั้นจะหมดไป และปัญหาหนี้สินก็จะไม่เกิดขึ้นอีก จำไว้นะคะ หนี้สินเกิดจากสองสิ่ง 1. ไม่มีสติในการพินิจพิจารณาความสามารถตัวเอง มีรายได้ไม่ balance กับรายจ่าย 2. มาจากความอยากได้อยากมีเกินความจำเป็น เกิดกิเลสตัณหา ยึดมั่นถือมั่น คุณเกิดจากอะไรหามาให้เจอ เมื่อคุณหาเจอคุณไปดับทุกสิ่งนั้นเสีย คุณเกิดปัญญา แต่คุณจะดับสิ่งเหล่านั้นได้ ต้องมาจากการที่มีสมาธิอย่างผู้มีวินัยก่อนนะคะ เริ่มทำวันนี้ไม่สายเกินไปจ้ะ ที่ผ่านมาไม่เคยทำไม่เป็นไร แต่วันนี้ที่ชมคลิปครูแล้ว เริ่มทำนะคะ และเติบโตไปในอนาคตอย่างคนหมดหนี้จ้ะ คุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ก็ฝากคำถามเข้ามาอีกได้นะคะ หากใครชอบให้ครูออกมาตอบคำถามแชร์ ประสบการณ์ชีวิตกับธรรมะในชีวิตของครูก็สามารถกดติดตาม ทุกช่องไม่ว่าจะ TikTok IG YouTube เพจนะคะด้วยไว้ด้วยเนาะแล้วก็คอมเมนต์กดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดโปรแกรมสมาชิกเพื่อสนับสนุนให้ครูมาขึ้นไลฟ์และทำคลิปดีๆอย่างนี้ ออกมาเจอกันในทุกๆ ครั้งนะคะ ไปละครูปินมานะธิดาจ้ะ